เนื่องจากการปล่อยสินเชื่อที่ปล่อยเยอะปล่อยเยอะมากเนื่องจากสมมติว่ารถคันหนึ่งราคาหนึ่งร้อยบาทมีการเทรนที่จะปล่อยสินเชื่อโอเวอร์ไปตั้งแต่เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบอยู่แล้วฉะนั้นไอ้หนี้พวกนี้มันจะเกิดหนี้เสียแน่และประกอบกับการช่วงโควิดนะครับที่ผ่านมาแล้วรัฐบาลประคองพอปีหกหกหยุดการประคองปุ๊บรถก็เลยทะลักเข้ามาเยอะมากนะครับปีหกหกที่ผ่านมาแตะระดับ สามแสนห้าหมื่น คันปีนี้จนคาดการณ์อีกสามปีข้างหน้าก็จะแตะอยู่ประมาณสัก สามแสน คันในเรื่องตัวนี้ภาวะของรถที่เข้ามาในระบบครับค่อนข้างสูงมาก ปริมาณที่มันเยอะขนาดนี้ก็ต้องส่อถึงพฤติกรรมละแน่นอนส่อถึงพฤติกรรมคนไทยละเวลาใช้เงินเป็นอย่างไรอันที่สองเรามันก็ส่อถึงอะไรส่อถึงเศรษฐกิจเมืองไทยทำให้นักลงทุนเนี่ยไม่กล้าลงทุนพอไม่ลงทุนเราก็รู้อยู่แล้วล่ะเงินหมุนเวียนในระบบมันก็ขาดพอมันขาดปุ๊บเนี่ยมันก็มากระทบกับภาคครัวเรือนต่างๆที่จะสามารถมีรายได้ไปผ่อนรถได้ในภาคเอเชียครับเมืองไทยเนี่ยถือว่าอ่อนแอมากในการที่จะบริหารจัดการหนี้ตอนนี้มันสะท้อนออกมาแล้วว่ารถยึดเยอะบ้านยึดเยอะนะครับระดับ สองจุดสอง ล้านล้านเนี่ยนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่ารัฐบาลต้องกลับมาควบคุมที่เขาบอกควบคุมเรื่องเกี่ยวกับดอกเบี้ยรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ขอบคุณคุณเอ็มที่มาให้ข้อมูลกับเรานะคะ ตามข่าวบอกว่ารถปีที่ผ่านมาเนี่ยถูกยึดมากที่สุดเป็นประวัติการณ์นะคะ มากกว่า สามแสน คันนะคะ ข้อเท็จจริงตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่
แล้วก็มาถึงปัจจุบันเนี่ย ทิศทางเป็นยังไงบ้างคะคุณเอ็ม
ครับโอเควันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอนาคตเนาะว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับประเทศไทยเนาะจริงๆแล้วในเรื่องของการยึดรถเนี่ยทางทางบริษัทสยามอินเตอร์เห็นทรายมาตั้งแต่ห้าปีที่แล้วละ
ค่ะ
นะครับเนื่องจากการปล่อยสินเชื่อที่ที่ปล่อยเยอะนะครับปล่อยเยอะมากเนื่องจากสมมติว่ารถคันหนึ่งราคาอ่าหนึ่งร้อยบาทนะครับมีการเทรนที่จะปล่อยสินเชื่อโอเวอร์ไปตั้งแต่เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบอยู่แล้วนะครับฉะนั้นไอ้หนี้พวกนี้มันจะเกิดหนี้เสียแน่และประกอบกับการช่วงโควิดนะครับที่เกิดที่ผ่านมาครับพอมันเกิดโควิดใช่ไหมครับแล้วรัฐบาลประคอง นะครับในปีหกห้าพอปีหกหกหยุดการประคองปุ๊บรถก็เลยทะลักเข้ามาเยอะมากนะครับตั้งแต่สถิติที่เปิดมาสยามอินเตอร์ยี่สิบปีครับ รถเนี่ยปีที่ปกติเฉลี่ยอยู่มา สองแสน ถึง สองแสนห้าหมื่น แต่ในปีหกหกที่ผ่านมาแตะระดับ สามแสนห้าหมื่น คัน นะครับปีนี้จนคาดการณ์อีกสามปีข้างหน้าก็จะแตะอยู่มาสัก สามแสน คัน นะครับฉะนั้นถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับทำให้ในเรื่องตัวนี้ภาวะของรถที่เข้ามาในระบบครับค่อนข้างสูงมากนะครับแล้วก็พอ EV ดั้มราคามาก็นะที่เห็นนะครับยิ่งดั้มเท่าไหร่ก็ตามมันก็กระทบกับรถน้ำมันและก็รถมือสองแน่นอนครับ
ค่ะ
อืม
ตัวเลขรถยึดที่สูงขนาดนี้เนี่ยนะคะ คือถ้าเราไปดูต้นสายปลายเหตุนะคะ เมื่อสักครู่คุณเอ็มก็พูดถึงทั้งสถานการณ์หนี้นะคะ เรื่องของเศรษฐกิจไม่ดี เรื่องของ EV ด้วยนะคะ กีตาร์ขออนุญาตทีละเรื่อง ถ้าดูจากตัว
อืม
เอ่อ ทางฝั่งของหนี้ก่อนนะคะ สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ คือยอดของการที่ถูกยึดมาเนี่ย มัน มันบ่งบอกอะไรถึงกำลังซื้อหรือว่าคนเป็นหนี้รถ
โอ้โห คือก็ต้องบอกพฤติกรรมคนไทยแล้วกันเนาะพฤติกรรมคนไทยเนี่ยในการใช้ใช้ทรัพย์สินต่างๆหรือใช้รถหรือใช้บ้านอะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องบอกว่าคือ หนี้ครัวเรือนที่เราดูข่าวกันนะครับตอนนี้มันเก้าสิบเอ็ดเนาะ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก จี ดี พี เนาะก็ถือว่าสิบหกล้านเนี่ยอยู่หกล้านล้านนี่เยอะมากเลยนะมันโอเวอร์จากสิ่งที่เราคาดการไว้เยอะเลยนะครับฉะนั้นพอพฤติกรรมที่ที่ผู้บริโภคเนี่ยใช้เงินเกินตัว เวลามันมีประเด็นอะไรที่สะดุดเข้ามาเนี่ยครับมันก็เลยทำให้ภาวะของการที่จะใช้หนี้เนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับมันเลยเกิดเหตุการณ์ที่รถยึดเข้ามาแบบเนี้ยนะครับคุณกีตาร์ซึ่งปริมาณที่มันเยอะขนาดเนี้ยก็ต้องส่อถึงอะไรครับส่อถึงพฤติกรรมแล้วแน่นอนส่อถึงพฤติกรรมคนไทยละเวลาใช้เงินเป็นอย่างไรนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองเรามันก็ส่อถึงอะไรส่อถึงเศรษฐกิจเมืองไทย นะครับความไม่มั่นคงไม่แน่นอนของรัฐบาลเนาะทำให้นักลงทุนเนี่ยไม่กล้าลงทุนใช่ไหมครับพอไม่ลงทุนเราก็รู้อยู่แล้วล่ะเงินหมุนเวียนในระบบอ่ะมันก็ขาดพอมันขาดปุ๊บเนี่ยมันก็มากระทบนะครับกับภาคครัวเรือนต่างๆที่จะสามารถมีรายได้ไปผ่อนผ่อนรถได้ตรงนี้กระทบแน่นอนและปัจจัยของภายนอกเรื่องของสงครามที่อาจจะเกิดขึ้นถูกไหมครับภัยแล้งต่างๆน้ำท่วมอย่างเงี้ยครับไอ้เรื่องพวกนี้มันประดังเข้ามาต้องบอกว่าในภาคเอเชียครับเมืองไทยเนี่ยถือว่าผมว่านะผมมุมมองผมส่วนตัวนะถือว่าอ่อนแอมากในการที่จะบริหารจัดการหนี้นะครับฉะนั้นตอนนี้มันสะท้อนออกมาแล้วว่ารถยึดเยอะบ้านยึดเยอะนะครับระดับ สองจุดสอง ล้านล้านเนี่ยนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าณวันนี้ก็ต้องรัฐบาลต้องกลับมาควบคุมอย่างที่เขาบอกควบคุมเรื่องเกี่ยวกับดอกเบี้ยรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยรถมอรถยนต์เนี่ย ปล่อยสินเชื่อกันแล้วเนี่ย ดอกเบี้ยถึงระดับเท่าไหร่นะสองยี่สิบยี่สิบสี่เลยนะเกือบยี่สิบสี่เลยนะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสี่นะครับตอนนี้ควบคุมเหลือสิบห้านะครับแล้วมอเตอร์ไซค์นี่ไปถึงระดับสามสิบหกเลยนะครับตอนนี้ควบคุมอยู่ประมาณสักสิบแปดได้สิบแปดถึงยี่สิบสองประมาณนี้ครับฉะนั้นการควบคุมแบบนี้มันสมควรครับเพราะว่า เราไม่มีศักยภาพในการปล่อยสินเราไม่มีศักยภาพในการซื้อสินค้า แต่ไฟแนนซ์อยากปล่อย พออยากปล่อยปุ๊บกับคนอยากได้เจอกันปุ๊บมันก็เกิดปัญหาครับเพราะว่าขอยอมเป็นหนี้เหอะคุณสามารถออกรถได้ พอนี้พอจ่ายไม่ได้ปุ๊บเนี่ยแหละครับก็เกิดเหตุการณ์เนี่ยรถยึดเข้ามามโหฬารแบบนี้เลยนะครับถือว่าเยอะมากครับยี่สิบปีที่ผ่านมาถือว่าเยอะมากครับ
ค่ะ ทีนี้คือถ้าขอความรู้นะคะ กระบวนการกว่าคนคนหนึ่งเนี่ยจะต้องถูกยึดรถนะคะ มันจะต้องเอ่อมีระยะเวลาขนาดไหนกี่เดือน มีการเจรจากันก่อนไหมกว่ารถจะถูกยึดแล้วก็มาถึงลานประมูลเนี่ยค่ะ
โอเคโดยหลักการก่อนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยรถเนี่ยจะยึดได้ต้องครบสี่เดือน นะครับเรียกว่าจะต้องมีการเตือนก่อนนะครับจริงๆเขาเตือนแต่เดือนแรกแล้วเดือนที่หนึ่งก็เตือนแล้วเดือนที่สองก็เตือนอีกเดือนที่สามเนี่ยถ้าไม่มาเคลียร์ปุ๊บเนี่ยเดือนที่สี่เขาสามารถยึดได้แล้ว นะครับเวลายึดไปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับเขายังต้องแจ้งจดหมายถึงลูกค้าเลยนะว่าจะมาปิดไหมจะมาชำระหรือจะมาผ่อนปลนหนี้อีกจ้ะประมาณต้องจอดอยู่ในลานประมาณสี่สิบห้าวันตามกฎหมายใหม่นะครับสี่สิบห้าวันถึงสองเดือนฉะนั้นลูกค้าเนี่ยมีเวลามาเคลียร์หนี้สินต่างๆเนี่ยเกือบ สี่ถึงห้า เดือนด้วยซ้ำ แต่แน่นอนครับถ้าคนไม่ได้จ่ายในงวดสองงวดแรกสามงวดแรกเนี่ยจะมาจ่ายทบ สี่ห้า งวดเนี่ยเป็นเรื่องยากมากฉะนั้นก็คือคนไม่มีครับคุณกีตาร์คนไม่มีคือไม่มีฉะนั้นโอกาสที่ไม่ชำระ แล้วโดนยึดรถแล้วจะมาไถ่คืนเนี่ย โอ้โหถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์ยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยครับส่วนใหญ่ยึดมาแล้วก็ก็ขายทอดตลาดไปคราวนี้ส่วนต่างครับสำคัญมากเพราะอะไรครับ ถ้าสมมุติเราเป็นหนี้รถ อยู่หนึ่งร้อยบาท เวลาเราประมูลได้ห้าสิบบาทถูกไหมครับ เราก็จะโดนฟ้องส่วนต่างอีกห้าสิบบาท ถูกไหมครับแต่ถ้าวันนี้รถยึดเยอะแปลว่าของขายเยอะคนซื้อน้อย แทนที่จะขายได้ห้าสิบบาทกลับขายได้สามสิบบาทแปลว่าผู้เช่าซื้อเก่าก็ต้องโดนฟ้องอีกเจ็ดสิบบาท อันนี้ไปกระหน่ำที่ผู้เช่าซื้อเก่านั่นแหละครับสำคัญมากประเด็นคือไฟแนนซ์หรือธนาคารที่ปล่อยสินเชื่อไปอะครับ เขาขายทุกราคาอยู่แล้ว เพราะอะไรเพราะส่วนต่างก็ไปฟ้องผู้เช่าซื้ออย่างครับยังไงเขาก็ต้องขายอยู่แล้วและยิ่งเก็บรถเอาไว้ราคาก็ยิ่งตก ฉะนั้นใครขายก่อนได้เปรียบ ฉะนั้นถามว่าตอนนี้ใครอยากได้รถมือสองผมว่าถูกมากนะคุณกีตาร์ผมว่าราคามันถูกโอเวอร์มากอย่างคุณซื้อป้ายแดงมาราคาหนึ่งร้อยบาทตอนนี้เหลือราคาแค่ห้าสิบบาทเนี้ย หกสิบบาทอย่างเงี้ยถือว่าถูกมากแต่เต็นท์รถจะซื้อไปทำกำไรต่อเป็นเจ็ดสิบบาทก็นี่แล้วแต่เพราะเมื่อก่อนเต็นท์รถจะกำไรอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ผมว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็หรูละ นะครับเต็นท์รถก็พยายามหนีตายอะครับก็พยายามขายทุกราคาทุกเงื่อนไขเหมือนกัน ครับผม
ค่ะ แล้วคุณเอ็มลองแชร์บรรยากาศของลานประมูลตอนนี้หน่อยได้ไหมคะว่ามันมันยากขนาดไหนคือรถเข้ามาเนี่ยมันเยอะมากนะคะก็แสดงว่าเราก็มี
อืม
Product อยู่เยอะแต่ว่าคนมาประมูลเนี่ยมันเยอะไหมราคาประมูลเนี่ยมันได้แบบที่เป็นช่วงที่ผ่านมาหรือเปล่าเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ คือลานประมูลนี่ไม่กระทบนะวีต้า จริงๆถามว่าเราไม่ได้กระทบเพราะว่าเราได้ค่าดำเนินการคันละหมื่นหนึ่งมอไซค์คันละพันกว่าบาทรถบรรทุกคันละเกือบสองหมื่นบาทแล้วนะครับคือเนื่องจากทรัพย์สินเนี่ยเป็นของทางไฟแนนซ์ถูกไหมครับและไฟแนนซ์เนี่ยเขาปรับราคาลงเรื่อยๆ เขาขายทุกเงื่อนไขอยู่แล้ว ฉะนั้นรายได้เราเกิดจากปริมาณที่ขายได้ นะครับสยามอินเตอร์เนี่ยทุกวันเนี่ยปริมาณการระบายออกเดือนหนึ่งตกเกือบหมื่นคัน ปีหนึ่งประมาณเกือบแสนคันฉะนั้นถือว่าเป็นตัวเลขที่ระบายเรื่อยๆแล้วถามว่าทำไมราคาเอ่อกำลังจะบอกผู้ซื้อ ผู้ซื้อไม่มีกำลังซื้อไม่ใช่ เพราะว่าผู้ซื้อใหม่ๆอ่ะก็มีกำลังซื้ออยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าราคาไหนที่เขาซื้อได้ ทุกวันนี้ไม่ได้ขายยากนะครับเพราะราคามันดั้มถูกมากล่าสุดเนี่ยเราทำประมูลไปของทางไฟแนนซ์เจ้าหนึ่งนะครับส่งรถมาสองร้อยห้าสิบคันปรับราคาลงไปสิบห้าล้าน นะครับเป็นรถใหม่ประมาณสองร้อยกว่าคันฉะนั้นเท่ากับเขาปรับราคาคันหนึ่งเกือบแปดแสนเลยไอ้แปดแปดหมื่นบาทเลยถือว่าเยอะมากนะเกือบแปดหมื่นบาทเลยนะคือถ้าไม่ขายก็ก็ไม่รู้จะขายตอนไหนแล้วถ้าวันนี้ไม่ปรับ แปดหมื่น ปีหน้าอาจจะต้องปรับแสนห้าด้วยซ้ำ นะครับฉะนั้นทางสถาบันการเงินที่ส่งรถเข้ามานะครับส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสถาบันการส่งส่งเข้ามาเนี่ยก็เขาขายทุกเงื่อนไขอยู่แล้วตอนนี้เขาก็ดั้มราคากันสุดๆอยู่แล้วถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้ไม่ต้องรอครับเพราะว่าถ้ารอก็ไม่ได้ลด ถ้ารอไม่ได้ลดแน่นอนเพราะว่าถามว่ามันจะลงไปเท่าไหร่มันลงไปเรื่อยๆครับราคามันก็ลงไปเรื่อยๆวันนี้เราซื้อได้ไปขายได้ก็ซื้อเราซื้อไปใช้ได้ก็ซื้อนะครับเพราะว่าถามว่า EV จะลงไปถึงเมื่อไหร่ EV มันก็ลงไปเรื่อยๆครับลงถึงจุดที่เราคุยกันไว้ครับห้าแสนเมื่อไหร่ก็ตามเมื่อไหร่ก็ตาม EV ราคาห้าแสนแต่ไม่ใช่ว่าห้าแสนแค่บางรุ่นนะมันต้องลงมาต่ำไปเรื่อยๆจนห้าแสนบางรุ่นหกแสนเจ็ดแสนหรือหรือ top top อาจจะแปดแสนก็ตามแต่โดยเฉลี่ยแล้วห้าแสนเกือบทุกรุ่นทุกแบรนด์เลยเนี่ย แล้ววิ่งครั้งเดียวแล้วชาร์จ auto ไปตลอดชีวิตเนี่ย วันนั้นแหละมือสองเตรียมตัว เพราะว่ามันจะกลายเป็นเหมือนใช้แล้วทิ้งอะครับในอนาคตเหมือนมือถือครับ ตอนนี้ข่าวหลายๆที่ก็เริ่มออกมาแล้วนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยชาร์จได้แค่
อืม
ชาร์จครั้งหนึ่งวิ่งร้อยกว่าโล ตอนนี้ชาร์จครั้งหนึ่งวิ่งพันกว่าโลสองพันโล ฉะนั้นเวลาแบรนด์ EV อะครับของของจีนเนี่ยเวลาเขาจะสู้กันอะสิ่งที่เขาจะสู้กันคือหนึ่ง ขายให้ปริมาณมากๆถูกไหมครับฉะนั้นการขายมากก็คือไปทุกประเทศเลยครับนี้ พัฒนาแล้วกำลังพัฒนาด้อยพัฒนาไปหมดเลยครับทุก segment เลย เมื่อก่อนเนี่ยรถมันค่อยๆจากพัฒนาไปกำลังพัฒนาแล้วไปด้อยพัฒนา ตอนนี้พี่แกจีนไปทุก segment เลยถูกไหมครับต้องขายให้เยอะที่สุดฉะนั้นขายเยอะที่สุดก็ dump ราคาได้ต่ำที่สุด แล้วถามว่า EV ชนะกันที่อะไรก็ชนะกันตรงที่ว่าใครชาร์จครั้งเดียวแล้ว auto ชาร์จไปเรื่อยๆแบบไม่ต้องชาร์จแล้ววันนั้นชนะ นะครับเมื่อก่อนแบรนด์จีนมี สามพัน วันนี้เหลือร้อยกว่า ก็แข่งขันกันกันหนักมากแล้วผมว่าต่อไปก็คงไม่เหลือไปถึงสิบแบรนด์นะครับ
อืม
ครับ
ก็คือสู้กันจนตายไปข้างหนึ่งน่ะค่ะ คือฝั่ง EV เขาก็แข่งกันโหดเหมือนกัน
ก็ ก็ ก็คงอารมณ์นั้นก็คงอารมณ์นั้นใช่ผมคิดว่าน่าจะอารมณ์นั้นเพราะว่าท้ายสุดธุรกิจมันก็เราก็เห็นธุรกิจที่มัน
ค่ะ
disrupt หลายๆหลายๆผู้สัมภาษณ์ก็บอกมาแล้วว่า disrupt กันเยอะมากใครแก้ใครปรับตัวไม่ได้มองไม่เห็นอนาคตคนนั้นก็ต้องล้มหายตายจาก เป็นเรื่องปกติครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ส่วนราคาในลานประมูลเนี่ย เอ่อ ลงไปขนาดไหนคะ คือจากที่เคยฟังคุณเอ็มพูดถึงเนี่ย บอกว่าคือบางรุ่นเนี่ยแทบจะแจกฟรีเลยด้วยซ้ำ มันขนาดนั้นเลยเหรอคะ?
เมื่อสองวันที่แล้วแจกฟรีคนจะไม่เอาเลยครับตอนนี้ คืออย่างนี้ครับเมื่อก่อนเนี่ยในลานประมูลเนี่ยมันจะมี
เดี๋ยว หน่อยนะคะ ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
เดี๋ยวขึ้นภาพไปเนาะคือเมื่อก่อนเนี่ยในลานประมูลนะครับ ในลานประมูลเนี่ยนะครับก็จะมีประมาณตั้งแต่สามเดือนจนถึงยี่สิบห้าปีสามสิบปี ก็ขายได้หมดนะครับยี่สิบกว่าปีเนี่ยขายได้มาราคาสามสี่หมื่นก็ยังขายได้ตั้งแต่ EV ดั้มราคาลงมาเมื่อปีที่แล้วครับ รถที่เกินสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยแทบจะไม่มีราคา คันนี้เป็นซิเฟโร่ครับเพิ่งประมูลไปเมื่อสองวันที่แล้ว นะครับเป็นรถปีสองพันยี่สิบป้ายแดงล้านสี่ คันนี้ยี่สิบสี่ปี เปิดศูนย์บาทไม่มีคนยกสักคน
ตอนนี้ยังจอดอยู่ไหม
คนในลานนี่แบบ ยังจอดอยู่ครับเดี๋ยวก็คงประมูลไปเรื่อยๆจนกว่าสงสัยต้องแจกเงินแล้วครับผมว่าอนาคตก็คันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราประมูลไปเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยไม่มีคนยกเลยแต่ว่าต้องจ่ายค่าดำเนินการหมื่นหนึ่งนะ อ่ารถคันนี้สตาร์ทติดขับได้ด้วยนะรถโอเคนะ แต่ถามซื้อไปแล้วจะต้องไปซ่อมนู่นนี่นะอีกหมื่นสองหมื่นสามหมื่นอันนี้เราไม่รู้ละแต่แสดงเห็นว่าเนี่ยศูนย์บาทคนไม่เอานะเออครั้งหน้าสงสัยประมูลศูนย์บาทแล้วต้องแจกเงินอีกห้าพันหมื่นหนึ่งด้วยมั้ยผมว่าในอนาคตฉะนั้นรถที่เกินสิบห้าปีเนี่ยก็จะเริ่มมีประเด็นละ นะครับเริ่มมีประเด็นละฉะนั้นถ้ารถ EV ดัมลงไปเรื่อยๆเมื่อไหร่ก็ตามมันจะเป็นรถที่เกินสิบปีมีประเด็นเจ็ดปีประเด็นห้าปีประเด็น นะครับมันจะมันจะค่อยๆถอยลงตามรถ EV อ่ะตามรถป้ายแดงเลยป้ายแดงถอยเท่าไหร่ก็ตามกระทบมือสองซึ่งต้องบอกว่าปกติเนี่ยรถมือสองเนี่ยครับจะราคาหายไปปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ปีที่แล้วเนี่ยครับหายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับด้วยปัจจัยไฟแนนซ์ปล่อยสินเชื่อยากขึ้นเข้มงวดมากขึ้นนะครับหรือรถ EV มีการปรับราคาลงเศรษฐกิจไม่ดีหนี้เสียเยอะประดังเข้ามาเต็มที่เลยครับฉะนั้นใครที่มีสต็อกรถมือสองเยอะเมื่อปีที่แล้วเจ็บ แบกเยอะเท่ากับเจ็บ นะครับฉะนั้นก็เลยให้นโยบายเต็นท์ รถไปว่าตอนนี้สต็อกให้น้อยขายให้เร็วเอาทุกเงื่อนไข คือต้องเรียกว่าไวครับมาเร็วไปเร็วเมื่อก่อนสต็อกคนมีเป็นพันเลยนะบางเต็นท์มีเป็นพันเลยนะครับตอนนี้ห้าร้อย จากคนมีห้าร้อยตอนนี้เหลือสองร้อยกว่าคือผมเห็นว่าไซส์ไซส์ของสต็อกแต่ละคนเนี่ยก็ลดลงมาครึ่งหนึ่ง นะครับอันนี้ถูกต้องแล้วเพราะว่าถ้าขืนคุณเก็บสต็อกเยอะๆเนี่ยราคาที่ลงกับสิ่งที่คุณขายได้เนี่ยมันจะไม่ balance กัน นะครับการแบกต้นทุนมันเยอะกว่าครับผม